ทนายลี
เออ อ๋อ
<laughs> ทำอะไรคะ
เออ
หาทนายฉินเหรอ
อืม
อ๋อเธอมีเรื่องด่วนเพิ่งออกไปค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
ไม่มีอะไรไปทำงานเถอะ
อ๋อโอเคงั้นถ้ามีอะไรเรียกฉันนะคะ
จ้า
ประตูล็อกอยู่ค่ะ
อืม
<laughs> เปิดไม่ออกหรอก
รู้แล้ว อืม